พัทยาจะขึ้น
นี่ค่ะ เอฟ ซี มาแต่เช้ามาพร้อมกับ
อ๋อ
ที่ศาลจังหวัดพัทยา
การใส่บาตรเลยนะคะ มาพร้อมกับพระบิณฑบาตเลยมาจากพัทยาค่ะ
ได้
ยิ่งถ้าถ้าเป็นช่วงช่วง high season อ่ะ
ครับ
เขาจะนั่งสปีดโบ๊ทส่วนตัวไป
ครับ
บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นตอนเช้า
คนส่วนใหญ่จะไปที่เกาะล้าน
แต่เข้าไป
คนไทยคนส่วนใหญ่จะอยู่ที่เกาะล้านแต่คนที่เขาอยากเป็นการส่วนตัวเขาไปเกาะไผ่ครับ
อ๋อแต่แต่ค่าเรือน่าจะแพงกว่าอีกเยอะนะครับ
ลุงพลรู้จริงลุงพลรู้จริง
ผมอยู่พัทยาแปดเก้าปีนะครับ
โอ้โ
โอ้นั่นไง
โอ
ห
นั่นไง้
นั่นไง
เด็กพัทยา
เดอะรอยัลคลิปบีรีสอร์ท
อ๋อแล้วยังคลิปอ๋อผมเคยไปวิ่งผมเคยไปวิ่งอยู่
เรายันคิด
โรงแรมห้าดาว
อ่า ใช่ใช่เรายังคลิปบิด
รอ
หลังเขาสทรห้า
รอยคิพิช
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อ
เขาทัพพยาครับ
เขาทัพยา
อ๋อลุงเคยอยู่พัทยามา
เมื่อก่อนเขาชื่อทัพยานะฮะเพราะว่าเป็นที่ตั้งทัพแล้วเพี้ยนมาเป็นพัทยา
อ๋อ อ๋อ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
อืม นี่ครับ
มันจะอาจจะพับ
อันนี้ขอเสริมขอเสริม
ยืนยันโดยคนพัทยาจริงๆนะคะมาจากพัทยาจริง
แบบแบบพับ มันก็
ทัพยาเป็นเป็นกองทัพ
มันมันมันจึงจะหยุดไงเนาะ
ทัพยา
ใช่ฮะ
เวลามันพูดมัน
ที่เขาไปตีไปตีจันทร์อ่ะไป
มันมีอยู่
อ๋อ
ตีเมืองจันทร์เขาตั้งทัพตรงนั้นก่อน
ป้ายป้ายก็ยังมีอยู่
ๆนี่ค่ะพี่พี่เอฟ
ป้ายเขาทัพยาก็ยังมี
ซี มาจากพัทยา
ใช่
พัทยานะฮะ
นะคะ
ทัพ
อ๋อ
ทัพยาทัพยา
มาสองท่านนี่เหรอคะพี่
เออเพี้ยนเป็น
เพิ่งรู้คำว่าพัทยาครั้งแรกนะฮะตรงนี้เลย
มาหนึ่งรถตู้เลยเหรอคะ อ๋อ
หกเจ็ดท่าน
ค่ะมาหกเจ็ดท่านนะคะหนึ่งรถตู้เลยนะคะแต่เช้าเลยค่ะ
ถ่ายบัตรประชาชนเสร็จ ก็ไปอยู่ที่ อ่า อำเภอบ้านบึงชลบุรี
อ๋อใกล้ๆกัน
อืม
ไปทำอยู่ที่บริษัทไทยคอตตอนแฟนอ่าเมนูแฟค
ยังอยู่ชลบุรีอยู่
ทำงานหลายที่เนาะคุณ
เจอริ่งจำกัด
อืม
ลุงอ่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านบึงครับ
เพราะชลบุรีอะไรนี่แหล่งงานจะมีเยอะ ชลบุรีระยอง
มันเป็นโรงงานครับเป็นโรงงานทำ cotton bud ไม้ป่าหนู
อ
อ๋อ
ส่งออก
ืม
ก็เป็นแบบ
ตั้งแต่เช้านะ
มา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 
ก็ทำงานจน ถึงอายุสามสิบแปดปีกลับ
กลับมาอยู่บ้าน แต่สี่สิบสี่ก็มาอยู่บ้านประมาณ สี่สิบสี่สามสิบแปดน่าจะหกเจ็ดปี
ยี่สิบสามปี
ครับ
สวัสดีนะคะยาย่าลงไลฟ์ก่อนนะคะฉันคุณดาทำสร้างราย
ยี่สิบสามปี
แล้วมาอยู่นี่จากบ้านไปทำงานตั้งแต่อายุสิบสาม
ได้ให้ ดีใจมากๆค่ะวันนี้คุณลุง
ลุงขยันรอบรู้ทุกอย่างใช่ครับ ลุงเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับอ่า
ไม่เก่งครับไม่เก่ง
ฮะ
พอได้
สนิก
พอรู้ <laughs> อุ้ยงูงูปลาปลา
เฮ้ยพอสื่อสารได้
ลุงทำงานที่บางพีเดินผ่านหน้าบ้าน ที่ทำงานคุณลุงตลอดแล้วจ้ะ
snake snake ก็สื่อสารได้แล้ว
อืม
ถ้า
ทาง
ถ้าพูด
ที่
ไหนดีกว่า
มายาวๆก็มืดตึ๊บเหมือนกัน
บางพีอะจ้ะ
มืด
แหละ
ค่ะ สื่อสารได้อ่านได้
ทางนี้น่าจะดี
ไอ้มืดตึบ
ฟังได้
ใครจะ
เปิด จี พี เอส ดูว่ามันจะพาไปทางไหนมันจับทางใกล้ใช่ไหม
เมื่อก่อนเราอยู่ เราอยู่กับนักท่องเที่ยวไงเราเราฟังเขาพูด
อ๋อมันมันต้อง
อ่ะตรงๆให้
ทุกวัน
ใช้นะครับอ๋อลุงต้องใช้ภาษาก็เลย
หน้าคุณลุงเลยจ้า
เราเราฟังเขาพูดทุกวันเราก็รู้ว่าเขาจะสื่อสารเขาจะไปไหนไปไหนยังไงนะ
ต้องฝึก อ๋อ
เราก็สามารถแนะนำได้
ประสบการณ์จริงเนาะ
เราจะถามว่า
อ่าประสบการณ์จริง
ประสบการณ์ชีวิตจริง
เราก็บอกว่า เราก็ถามเขา
เอ้ากล้องค่อย
อันนี้
where are you going เอ่อ
หัน
where are you going
เอ
อืมคุณกำลังจะ
อ
where are you going เนี่ยเขาก็จะรู้ว่า
ไปไหน
เออ
คุณกำลังจะไปไหนท่านกำลังจะไปไหน
เดี๋ยวสิฟ้าวไปไซไว้ติ
เออ สวัสดีแอดชา
คุณลุงอยู่
เราก็
คอม
แผนกบริการด้วยเนาะต้อนรับนักท่องเที่ยวเออเนี่ยนั่นนั่นนั่น
จะรู้ครับว่าเออแขกเขาจะต้องการไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ จะไปนงนุช
อ๋อ
นั่น
บ้างไปสวนช้างเลยอะไรพวกเนี้ย
นั่น
เราพอเราจับใจความได้แล้วก็สามารถ
แล้วก็ ติดต่อ
ติดต่อแล้วก็บอกนั่งแท็กซี่ตรงนั้นสายนั้นสายนี้ไป
หา หารถ อ่าเขาจะถามเรานะ
คุณลุงยังเก่งมากๆเลย
ให้กินโชว์ตอนนี้ให้กินโชว์เพราะว่ายอดมันกำลังขึ้น
อ๋ออย่าลืมนะครับลุงกินชานะครับอย่าลืม
จิบ
ค่ะ
ที่ช่อง
ชาตอน
ชาพาลิ
กินให้อ้วนรวย
เช้า
ลีฟจ้าสั่งได้นะค
นะครับ
น้ำมะพร้าวไม่กินนะ
ะเอฟ ซีทุกท่าน
แล้วมะพร้าวไม่กินครับกินชา
เอียงด้านนี้นิดนึงค่ะลุง
ใครจะสั่งสั่งได้นะคะ
เอาครับ
จิบชาตอนเช้าค่ะ
สั่งในนามของช่องมัน
เป็นบรรยากาศทักทายยามเช้านะคะ
มีความสุขกัน
ของลุงพลกับเอฟซีค่ะเอฟ
ครับลุงจิมมี่บอกว่าเอาต้นไม้
ซีรอบโลกเลยนะคะ
ทุกคนก็เลยมีความสุขกับคุณลุง
ตายไว้หน้าบ้านเพื่อ
เข้ามาชมผ่านช่องต่างๆได้ค่ะ
คุณป้าด้วยค่ะวันนี้
หลังใส่บาตรตอนเช้าลุงพลป้าแตนนะคะ
รองเท้าท่านก็ไม่ใส่
ทักทายกับ เอฟ ซี รอบโลกค่ะ
อ๋อเอฟ
พูดคุย
ซีก็มาแต่เช้าเลยจ้า
ม่วนๆกัน
จอด
เฮ้ย
เย้ นั่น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 
เฮ้ย
ชอบอย่างเงี้ย
นั่นนักแลนใส่รถไหล
ไปก็ไม่ไป
เป็นไงล่ะกลัวเลย
เคยเจอ
ตกใจบ่บาทนี่ป้าคำใสได้ขายเสื้อผ้าแต่เช้าเลยนะคะ
คราวนี้
หอบคนละถุงสองถุงเลย
เพราะถ้าเป็น
สุดยอด
ถ้าเป็นเวียดนามมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ากาแฟหยด
เอฟ ซี จาก พัทยามาถึงแต่เช้าเลยค่ะ ได้พักนอนบ้างหรือเปล่าคะพี่
อ๋อไม่ครับชินแล้วครับ
ยาวเลยยิงยาวเลยเหรอคะใช่ไหมคะหรือ
ครับ
จี พี เอส
เออเคยมาครับเคยมาเคยมาเต่างอยมาอะไรก็รู้อยู่
อ๋อ ค่ะ เคยมาเต่างอย
เดี๋ยวจะไป พระธาตุพนมจุดมุ่งหมายคือที่นั่นแล้วก็เที่ยวลงมา
อ๋อ จ้า อ้อมนครพนม
อ่าแล้วเที่ยวมาสกลคืนนี้นอนนครพนมเอออ่าใช่ฮะพรุ่งนี้นอนสกล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับ
กลับอืม
กาฬสินธุ์กับนนท์
จ้า ดีจังเลย
ฮะเที่ยวเป็นวงกลมเลย